สวัสดีครับวันนี้สิมารีวิวเครื่องม้วนฟาง ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ เครื่องมิตซูนะครับ มิตซูบิชิ SR 45 ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมเดาเอาได้ครับ นี่นะครับ เครื่องเป็นเครื่องม้วนฟางก้อนกลมนะครับ ที่เขาม้วนมาแล้วที่เคยเห็นในหลายๆคลิปนะครับ อันนี้เขาแปลงหม่อง ไปม้วน เชือกนะครับ เบอร์8นะครับก้อนละ380 บาทได้143ก้อนนะครับ ที่เขาเคยอัดเบิดม้วนไปนะครับ อันแมนก็สิราวๆ140ก้อน เชือกนี่เก็บไว้ ใส่ได้เนาะครับ หลังจากที่เขาเฮ็ดแล้วเพราะว่าเขาเคยใส่เชือกเบอร์2มันเก็บไว้บ่ได้นะครับ แต่ว่าเชือกเบอร์8นี่ใส่ได้เนาะครับ นี่นะครับ ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ของคูโบต้าครับ คูโบต้า 5.8 แรงนะครับ มาจากญี่ปุ่นเลยเนาะครับนี่ อะไรทุกอย่างมาจากญี่ปุ่นเนาะครับ ที่จริงหม่องกรอบตรงนี้สิมีฝาปิดไว้นะครับทั้งฝั่งพุ่นกับฝั่งพี่นะครับ ผมถอดออกวางไว้อยู่พุ่นนะครับ ครับ ตอนนี้กา ที่ว่า อะไรก็ คันสิเบิ่งอีหลีก็สิเป็นแท็กครับ ตอนนี้แท็กมันเริ่มแห้งแล้วครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิจั่งใดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หาไส้แท็ก ที่ตรงๆเลยบ่ทันได้เนาะครับ ก็มีเคยถามไปแล้วกับเพิ่นว่าเทียบใส่มีอยู่ว่าใส่กันได้แต่ผมก็บ่ทันแน่ใจนะครับ ตอนนี้อัดได้ประมาณเกือบ400ก้อนแล้วนะครับ ที่เราเก็บไว้นะครับ แต่ว่า เราลองเอามาให้งัวกินนะครับ ยามมื้อแลงมื้อละ2ก้อนก็ เบิดเนาะครับ ปีนี้เฟียงหายากนะครับปีนี้ เบิ่งภาพลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เข้ามาเบิ่ง อันนี้ ภายในอีก เดี๋ยวจะให้เบิ่งหม่องใด สิเปิดให้เบิ่งนะครับโอ้เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งหม่องว่าเอาเฟียงออกหม่องใดนะครับ พอม้วนเฟียงเต็มแล้วนะครับ จะเป็นคันโยกตัวนี้นะครับเนี่ย ดึงถอยไปข้างหลังนะครับสิปลดตะขอข้างในนะครับเดี๋ยวนะครับ เอา ติดให้เบิ่ง ปลดตะขอข้างในนะครับ นี่นะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับเขาจะเงือกตัวนี้ขึ้นนะครับเหล็กตัวนี้ พอดึงตะขอตัวนั้นเสร็จแล้วเขาจะเงือกเหล็กตัวนี้ขึ้นได้เลย ครับ มันสิอาขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ดึง ก้อนเฟียงออกนะครับ จะอยู่ในลักษณะสี คือตอนนั้นเขาจอดเราได้ครับ เขา หยุดเดินรถแล้ว หยุดเดินเครื่องทุกอย่างครับ เขาก็ดึงออก พอดึงออกเขาเสียวลงเขากำตัวนี้ครับนี่ครับ กำตัวนี้ปลดลงมาครับ มันสิลงเองของมันครับ แล้วก็เอา ตัวล็อกเมื่อกี้ลงมาไว้กลางคือเก่านะครับ นะครับ นี่ มันจะเป็นตะขอล็อกมันครับ พอเฮาลงมาแล้วเฮาก็คมกดลงไปนะครับ มันก็จะดังกลับนะครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นสายพาน สายพานแล้วก็ม้วนต่อนะครับ เหมาะสำหรับครัวเรือนนะครับ ฟาร์มที่มีงัวของเจ้าของ แต่ว่าคันอยากให้แนะนำก็จ้างคนอัดดีกว่าครับ สำหรับคนบ่มีเวลานะครับ ผมเบิ่งแล้วก็ดีอยู่ ใช้ของเจ้าของ ผมซื้อมา 59,000 นะครับ โอเคครับผม สำหรับผู้ที่สนใจอยากสอบถามอันใดเข้ามาได้ก็สอบถามมาใต้คลิปเลยนะครับ หรือเข้าไปติดตามในเพจผมนะครับ หญ้าเนเปีย หญ้าหวาน หญ้าแพงโกล่าเมืองพลนะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปสอบถามได้นะครับ ว่ามีปัญหาอิหยังบ่ ใช้เชือกเบอร์ใด ม้วนจั่งใด น้ำหนักเท่าใด เชือกก้อนหนึ่งได้เท่าใด อิหยังจั่งใด สอบถามไว้ในเพจหรือในคลิปใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ